โอ้ถ้าเข้าซอกนั้นได้ละเจ๊เลย บ้านนั้นดีเลยอะ
ทำไม
ถ้าหนูมีบ้านแล้วแบบมีที่ชายเออดูดิเนาะปลาขึ้นตรงนู้น
เออ
หนูดูตกปลาทั้งวันอะ อุ้ย
เฮ้ยหัก เหมือนจะย้อนมานะ
ยู
เป็นปะทูปะทูนี่เอง
ตะเพียนกับ มัง
เฮ้ยควงมาเลย
อุ้ย
เฮ้ย
มาเลยอะ มาแล้วเข้าตี
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ทำไมลายมันขีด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 ไง เออ ถือว่าไซส์สวยนะเทียบกับมือดิหมิว
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่คลองอะไร
ท่าสารค่ะ
มีปลาขึ้น จะบอกว่าก่อนเอ่อเปิดคลิปเนี่ยมีปลาขึ้นดีมาก
ใช่
เราพยายามขับหาหมายนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์อุตส่าห์มาเช้าแล้ว แต่มีคนเช้ากว่า หาหมายลงยากมากตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงนี้เรายังไม่เคยตกนะครับพอดีขับผ่านแล้วชะเง้อมองแล้วปลาขึ้นดีแล้วก็บังเอิญเห็นมีแบบเนี่ยแหว่งๆอยู่หน่อยคิดว่าน่าจะพอเอาปลาขึ้นได้
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าจะกินหรือเปล่าไม่รู้ คำนวณไว้ไว้ก่อนแล้วว่าถ้าเอ่อสมมุติได้ปลาหรืออะไรเรายกขึ้นฝั่งไหนนะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวลองดูว่าคลิปนี้จะเป็นอย่างที่คิดเปล่าเนี่ยขึ้นอีกแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวเราตีชิดผักตบเลย
ครับ
ไปสามหน่อหาผลงาน
ตรงกลาง อืมแล้วให้ทะลุด้วย
วันก่อนจอแดนเกี่ยวแบบไหนมิว
ใครเก็บไว้แบบเนี้ย
<laughs> จอแดนเกี่ยวใช่ไหม นั่นไง ต้องเกี่ยวให้ทะลุเลยเวลาปลามันอมเม็ดโฟมใช่ไหมแล้วมันพ่นออกมันก็จะได้ติดปลายเกสรเบ็ด แต่เกี่ยวอย่างนั้นมันไม่ติดปากปลา เวลาปั้นก็ มีสองชั้น
ขึ้นอีกแล้ว
เออต้องตีอย่างหูน ชิดผักตบได้ยิ่งดีตีตรงกลางน้ำมันแรง
โอ้ถ้าเข้าซอกนั้นได้ละเจ๊เลย บ้านนั้นดีเลยอะ
ทำไม
ถ้าหนูมีบ้านแล้วแบบมีที่ชายเออดูดิเนาะปลาขึ้นตรงนู้น
เออ
หนูดูตกปลาทั้งวันอะ หนูตีเบ็ดทิ้งไว้เลยอะ ซึ่งผมไม่ได้ตกคอยมายืนดูเฉยไม่ใช่หรอไม่ตก อุ้ย
เฮ้ยหัก ไม่ใช่ประกอบไม่ดี ประกอบหลวม หยิบออกมาสิ ใครประกอบ จอแดน
โอ้
ยัดเข้าไปแน่นๆหน่อย
ไอ้ยังขึ้นมายังไง
สรุปหักหรือหลุด เสียงแบบลั่นเหมือนหักนะ แต่ยังอยู่หลุดเฉยๆแสดงว่า
อุ้ย
ไอ้นี่ เสียงไม่ลึก เออ
เอาเลยเลยโถ่
จะหายวับ
วาร์ปดิ
มาดูแต้มแรกครับ เป็นปลาอะไร
ปานอยู่ไหม
เหมือนจะย้อนมานะ
อยู่
เป็นปลาทูปลาทูนี่เอง
ตะเพียนกับ มัง
เฮ้ยแต่ปลาใหญ่ขึ้นเยอะนะหมิว
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไร
เห็นเหมือนแบบหนังๆกับเหมือนเป็นสวาย
อุ้ย ใช่เหรอแต่ไอตัวเนี้ยไม่น่าใช่
อืม
แต่ส่วนใหญ่ขึ้นใหญ่ๆคือสวายเหรอ
ผมว่าใช่
อย่างนี้ต้องร้อยมะลิ เฮ้ยเนี่ยมันกินเบาๆเนี่ย น่าจะเป็นตระกูลนี้แหละครับ ถือว่าหมายดีเลย กินไวมากครับวันนี้
โหปลาขึ้นขนาดนี้พี่ อุ้ย จะมีไซส์
เฮ้ยควงมาเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ปลาอะไรอะ ปลาข้าวพื้น
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ทำไมลายมันขีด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 ไง เออ ถือว่าใช้สวยนะเทียบกับมือดิหมิว
สีมันเลย
นี่พอดีมือเลย หลากหลายหลากหลายที่นี่
ข่อยใหญ่เลยจ้า โอ้โหแล้วจะออกแรงเยอะกว่านี้
นี่ครับวันนี้มีคนเอาเรือมาตกด้วยนะฮะ ตกข้างผักตบ แสดงว่าโซนนี้ปลากินดีครับ ไม่งั้นคนไม่มากัน อืม น่าจะเกี่ยวกันมาด้วย ค่อยๆนะ เผื่อมีปลา กระมัง ออเดิร์ฟเช้านี้ครับ <laughs>
เทียม
นี่ครับ ตอนนี้ถนนโล่งๆครับ ลองวัดความไวกันหน่อยไหม <laughs> อ่ะ ไปตรงนู้นเลย อ่า เส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองก็พร้อมเรียบร้อย เข้าที่ เตรียมตัว ระวัง พร้อมยัง ไป ใครไหวกว่าครับใครไหวกว่าครับโอ้ยปันนำมาเลยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ทิ้งห่างสามช่วงตัว
เอา
ได้
เหมือนกันครับ
ตัว ตัวนั้นสิบบาท
โอ้ได้
ติดแล้วแหละ
เต็มปากเลย เก็บอีกเร็ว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 อีก เก็บสายสั้นๆก่อนแล้วค่อยยกนะ
อยู่อยู่
กำมัง หลุดพอดี <laughs> เงียบเลยครับมาตอนแรกนี่กินเอากินเอา แป๊บเดียวหาย เกิดอะไรขึ้นคิดว่า
ไม่ได้ขอเจ้าที่หรือเปล่า
เชื่อเหรอ
เชื่อ
เราเชื่อเรื่องผีไหมอะ
เชื่อครับ
แล้วสองคนเนี่ย อ้าวเชื่อง่ายจัง <laughs> ที่พ่อกับแม่ไม่เห็นเราเชื่อเลย
ไม่ใช่เจอผีคือแบบน่ากลัวไง
อ่ะแล้วปันเชื่อไหม
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบเพราะอะไร
เพราะเพราะไม่เคยเจอครับเจอแต่คนอื่นเล่าอย่างเดียวครับ
อ๋อแต่สองคนนี้เคยเหรอ แล้วเราล่ะ
เชื่อครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเพราะอะไร
ครับ เพราะว่าเคยเจอครับ
เจอยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเอา
คือตอนนั้นใช่ไหมครับเป็นงานวันเกิดของอา
อือฮึ
ผมก็ไปกับพวกเพื่อนครับตอนนั้นเป็นเด็กแก๊งประมีกันประมาณ
กี่ปีมาละ
ประมาณสองปีที่แล้วครับ
อ๋อไม่นานนะ
มี แบบ
กี่คนแน่เอา
ห้าห้า
ห้าคน
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็ ปั่นจักรยานกันเข้าไปท้ายซอย
จักรยานกี่คัน
ประมาณ จักรยานสี่ครับผมซ้อนท้ายพี่คนหนึ่งไป
อ๋อ
ทีนี้ก็ปั่นไปท้ายซอย
กลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืนครับ
อ่า
ข้างหลังเป็นบ่อและข้างหน้าก็เป็นแบบดินเรียบๆเลยครับ
อืม
แล้วก็มีภูเขาปูนๆขึ้นมา
ภูเขาด้วยเหรออันนี้จังหวัดไหน
เป็นแบบเหมือนกับดิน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 ถมใช่ครับ
ดินเขากองไว้อ๋อ
ทีเนี้ยเหมือนกับว่ากลัวผีอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบหลับตาเอาหน้าเอาหน้าจุ้มหลังพี่เขาทีเนี้ยทีเนี้ยก็หันไปมองอีกฝั่งหนึ่งตรงทางบ่อครับเห็นผู้หญิง
อืม อืม
ผมผมสีดำปิดหน้าเลยครับแล้วเสื้อก็ใส่สีขาว
เห็นเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นตัวตัวเนี่ยนะ
ครับ
ยืน
ยืนแบบยืนแบบก้มหน้ามือนี่อย่างเงี้ยทีนี้
คนมาตกปลาหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่คือแบบเขาใส่ชุดที่ขาวมองเห็นชัดเลยอะ
เหรอ
รุ่นพี่ๆใช่ไหมครับก็บอกว่ากลับกันเถอะไปกลับกันแล้วทีนี้ก็มาคุยกันว่าเจอเหมือนกันไหม
อ่า
ทุกคนก็ตอบว่าเจอเหมือนกัน
อ๋อเจอเหมือนกันหมดเลยห้าคนน่ะนะแต่ไม่มีใครกล้าทักกล้าพูด
ใช่ ครับ ใช่แต่แล้วทีนี้ก็แบบว่าเหมือนกับว่า พยายามที่จะทำให้มันลืมครับก็เลยแบบว่าเล่นซ่อนชวนเล่นซ่อนแอบตอน
โอ้โหเล่นตอนแรกมันต่อด้วย
จริงพี่
ใครเป็นคนออกความคิด
เป็นเพื่อนครับทีนี้ทีนี้เขาก็ไปชวนพี่พี่มาอีกสองคน
อ่า อ่า
ก็กลายเป็นประมาณเจ็ดคนทีนี้ก็ซ่อนกันไปครับทีนี้เหมือนกับพวกผมอยากไปดูว่าเป็นหุ่นไล่กาหรือว่าเป็นอะไรจริงๆหรือเปล่า
เจ็ด อ๋อไม่แน่ใจ
ใช่ก็เลยแบบว่า
ชวนกันไปดู
ก็เลยใช่ก็ปั่นจักรยานไปที่เดิม
แล้ว
แล้วทีนี้ก็ขับเข้าไปตรงที่เขายืนก็ไม่ก็ไม่เจออะไรแล้ว
อ่า เอาไม่มีแล้ว
ใช่ ก็เลยกลับกันมาแล้วทีนี้ขึ้นมาบอกแม่ว่าแม่เจออย่างนี้นะแม่ก็บอกว่าแดนวันหลังไม่ต้องไปแล้วนะท้ายซอยตอนคืนอ่ะแล้วตอนนั้นก็คือเจอกันพูดเลย
เฮ้ย
อะไรไม่ต้อง
<laughs> อ๋อเลยเชื่อ
ครับ
อืม
มีอีกหลายตอนเลย
มีอีกเหรอ
ครับ
เอาไว้ก่อน
ติดตามชมตอนต่อไป
<laughs> อ่ะมาอยากเล่นขี้ดินกันดีนักปั้นดินกันมาคนละก้อน ลองมาเทสกันว่าใครจะปาไกลสุด
น้ำยาเข้าจมูก
แค่นี้ เอาไปต่อไปเร็วอุ้ยไกลเหมือนกันนะ
อุ้ย
เร็วเร็วเร็วปั้นเร็ว
เร็วเดี๋ยวเดี๋ยวจุดหาย
ตีเลย โอ้ย
โอ๊ย
ไอ้ปันไปไหนแล้ว
สอง
ไอ้ปันมันฉีกทุกกฎเลยวะ
ไม่ใช่ถ้าถ้ามันตรงมันอาจจะไกลไงไกลกว่า
หิวข้าวกันยัง เออยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลารวมนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่เอาไปก็ไม่อิ่มเนาะเดี๋ยวเราปล่อยกลับไป
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าปลาที่นี่ขึ้นดีเลยแต่ครั้งหน้าเราต้อง อาจจะร้อยมาลัยลองดูเพราะมันมีสวายขึ้นดีครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับถือว่ามาเช็คไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไป